สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการอบรมเชิงปฏิบัติการสาธิตการทดลองนะคะหกกิจกรรม โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยนะคะของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสี่นะคะวันนี้เราจะมาทดลองในหัวข้อเรื่องน้ำและอากาศนะคะ การเป็นการประชุมออนไลน์ของครูที่ยังไม่ได้รับการอบรมผ่านการอบรมมานะคะวันนี้ พี่เพนนะคะแล้วก็
พี่หนุ่ยค่ะ
ป้าหนุ่ยค่ะ นะคะเราสองคนเนี่ยจะมาในหัวข้อกักน้ำไว้ได้นะคะซึ่งในการทำกิจกรรมทุกกิจกรรมนะคะคุณครูเนี่ย ต้อง กระตุ้นนะคะกระตุ้นให้เด็กเนี่ยมีความอยากรู้อยากเห็นอยากทำการทดลองนะคะเพราะว่าเราจะเริ่มด้วยการที่แต่ละครั้งเนี่ยเราจะเริ่มด้วยการ จัดหน่วยประสบการณ์นะคะพี่หนุ่ย
ค่ะ
จากหน่วยประสบการณ์แต่วันนี้นะคะเรื่องอากาศวันนี้เราจะหลายหน่วยประสบการณ์เลยค่ะจะมีเรื่องอากาศอยู่วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
ทดลองเกี่ยวกับ การกักน้ำนะคะน้ำมีอากาศมีแรงดันนะคะพี่หนุ่ย
ค่ะค่ะ
ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะทำเนี่ย อ่ะอย่างนี้ก่อนก่อนที่เราจะเริ่มอุปกรณ์นะคะคุณครูอยากถามเด็กๆว่าเด็กๆเคยขึ้นลิฟต์ไหมคะอ่าเคยขึ้นลิฟต์ไหมเคยขึ้นที่สูงๆไหมพี่หนุ่ยเคยขึ้นลิฟต์ไหมคะ
ค่ะเคยขึ้นค่ะเคยขึ้นแต่ว่าพอขึ้นไปถึงแล้วมันวูบวูบแล้วก็มันรู้สึกว่ามัน
หูอื้อเออ
หูอื้อค่ะ
เมื่อก่อนเคยจะรู้สึกหูเจ็บหูเคยขึ้นเครื่องบิน
ค่ะเหมือนเครื่องบิน
ทำไมไหมคะสงสัยไหมว่าทำไมอ่ะทำไมรถหูเจ็บมากเจ็บเจ็บ
ค่ะ
เป็นครั้งหนึ่งนะคะเครื่องเครื่องใหม่ๆหูอื้อมากแล้วไปนอนไม่สบายเลยรู้สึกเจ็บนะคะกลับไม่ได้
ค่ะ
ไปแล้วต้องไม่กลับ
ต้องกินหมากฝรั่ง
ว่า หัวฝรั่งอ่ะนะคะทีนี้เด็กๆหลายคนเนี่ยบางคนอาจจะไม่เคยขึ้นแต่หลายคนเนี่ยจะรู้สึกว่าเราขึ้นลิฟต์ไปเที่ยวห้างขึ้นลิฟต์เด็กหลายคนเคยไปแน่นอนค่ะทีนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึง
<laughs> ค่ะ ค่ะ เป็นขึ้น
เป็นเช่นนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีการทดลองนะคะตอนนี้เด็กๆสงสัยแล้วใช่ไหมคะอ่าถ้าเด็กๆสงสัยแล้วคุณครูเนี่ยจะพาเด็กมาทดลองเรื่องความดันอากาศนะคะเรื่องกักน้ำไม่ได้ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะคะอุปกรณ์ที่มีในวันนี้นะคะก็หนึ่งแก้วน้ำค่ะอาจจะมีแก้วหลายขนาดก็ได้นะคะ
เรื่องตักน้ำไม่ได้ ค่ะ ค่ะ
สอง
สองกระดาษค่ะกระดาษ
กระดาษค่ะเป็นกระดาษ ขนาดนี้นะคะแล้วก็มีกรรไกรนะคะตอนแรกนะคะเราต้องตัดกระดาษ
แล้วก็
ให้ใหญ่กว่า
ฝาแก้ว
ปากแก้วนะคะ
เซนหนึ่ง
อ่าหนึ่งอ่าเป็นหนึ่งเซนนะคะ
หนึ่งเซนค่ะ
เราสามารถแต่ว่ากระดาษเนี่ยเราจะ
สามเหลี่ยมก็ได้สี่เหลี่ยม
เด็กๆเออสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็ได้จะมีกระดาษหนากระดาษบางก็แล้วแต่นะคะอาจจะเป็นพลาสติกใสนะคะซึ่งเด็กๆสามารถที่จะออกมาทดลองได้หนูสงสัยอะไรก็สามารถทดลองได้นะคะอ่าวันนี้คุณครูมีหลายแบบนะคะเป็นวงกลมเป็นสี่เหลี่ยม มีหลายหลายกระดาษเนี่ยมีหลายแบบมากนี่กระดาษเป็นกระดาษ วาดรูป
กระดาษหนา
นะคะ
กระดาษร้อยปอนด์
ร้อย ร้อยปอนด์นะคะนี่ก็เป็นกระดาษ
กระดาษกระ
ประจำปุกนะคะสีสวยนะคะแล้วก็มี กะละมังสำหรับใส่น้ำนะคะ แล้วก็ น้ำที่อยู่ในเหยือกนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีหลอดกรรไกรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมผ้าเช็ดมือ เพราะว่าในกรณีที่เล่นน้ำนะคะ น้ำหกเลอะเทอะแน่นอนนะคะ คุณครูสามารถที่จะให้เด็กๆเนี่ยไปเล่นที่พื้นได้นะคะ เพราะว่าบนโต๊ะเนี่ยอาจจะทำให้เขาเนี่ยยืนสั่นแล้วก็ เอ่อดันโต๊ะเนี่ยพังเสียหาย ของเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยคุณครูสามารถที่จะ เอ่อแก้ไขทำให้เป็นที่ ปลอดภัยสำหรับเด็กได้นะคะการเล่นน้ำกันต่อไปนะคะ ขั้นตอนการทำเดี๋ยวจะให้ คุณครูหนุ่ยนะคะ ลองทดลองดูว่าถ้า น้ำอยู่ในแก้วเด็กๆคิดได้ไหมคะว่าถ้าเราเอากระดาษเนี่ยไปปิดปากแก้ว แล้วเราคว่ำลงเนี่ย น้ำจะหก หรือน้ำจะอยู่ในแก้วเนี่ยมันแก้วใบเนี้ยจะกักน้ำไว้ได้หรือเปล่านะคะ อ่ะเริ่มต้นนะคะ เอาน้ำใส่แก้วประมาณ
เต็มก็ได้
เต็มก็ได้ค่ะ เต็มก็ได้หรือค่อนแก้ว
อ่า
อ่านะคะ แล้วเอากระดาษนะคะ กระดาษ อ่าปิดนะคะ ปิดนะ แล้วอ่าปิดเอามือกดทับนะคะ
กดไอ้แน่น
กดทับให้แน่นๆนะคะ แล้ว เรามืออีกมือหนึ่งนะคะ จับที่ปลายที่ก้นแก้วไว้นะคะ อันนี้ตอนนี้
เอาเอากระดาษมาปิดซับอีกทีนึง
อ่าตอนนี้เราทำสองขั้นอันอันหนึ่งนะคะ กระดาษวงกลม ที่ใหญ่กว่าปากแก้วสองเอากระดาษที่ใหญ่กว่า วงกลมเมื่อกี้ทับอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็จับจับก้นแก้วค่ะ แล้วคว่ำลงค่ะ แล้วให้ตรงอยู่กับ กะละมังนะคะ เพื่อว่าป้องกันอะไรลูกป้องกันน้ำที่จะหกลงเลอะเทอะบนพื้นโต๊ะนะคะ แล้วเรามาลุ้นกันว่าลองดูนะคะ จะได้ไหมเอ่ย
เอานับค่ะ
นับพร้อมกันค่ะ จับได้แล้วนะคะ
หนึ่งสอง่
หนึ ง
สาม
สอง
สามเลย
สามเอ้ยยา ให้เด็กสังเกตนะคะ
เอานับนับว่ามันจะอยู่ได้นานไหม
อยู่ได้ไหมหนึ่งสองสาม
นับไอเด็กๆช่วยนับถึง่ยี่สิบไปเลย
สี ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบต่ำลงสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่นับไปเรื่อยๆนะคะว่าจะได้เท่าไหร่แต่ระวังนะคะการที่น้ำเนี่ย ถ้าเราทำสูงเหมือนครูหนุ่ยเนี่ย ถ้าน้ำกระเด็นลงมาเนี่ยมันจะเปียกนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ
อ่าให้คุณครูด้วย
อ่าตอนนี้ทำให้ให้ให้คุณครูดูก่อนนะคะ
ไอ้แก้วครูด้วย
จะอยู่ได้นานมากนะคะทีนี้ตอนที่ เรากำลังการทดลองเนี่ยคุณครูสามารถที่จะสอบถามเด็กได้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมน้ำในแก้วถึงไม่
ไม่หก
ไม่หกลงมานะคะตอนนี้ถ้าเด็กๆรู้ว่า ตอนนี้เราในมวลอากาศในมวลของเราเนี่ยร่วมกันเขาเรียกว่าทะเลเลยนะคะพี่หนุ่ย
ทะเลทะเลอากาศค่ะ
ทะเลอากาศตอนนี้อากาศในรอบตัวเรานี่จะเยอะมากนะคะ
ค่ะ
ในแก้วน้ำเนี่ยมีอากาศอยู่ไหมคะ มีแต่
ค่ะแต่ว่า
น้อยหรือมาก
มันแพ้
อ่า น้อยค่ะ มันแพ้อากาศตรงนี้ค่ะ
มันมีพลังเยอะ
อากาศข้างนอกเนี่ยค่ะ มันจะดัน ดันไม่ให้น้ำเนี่ยที่อยู่ในแก้วเนี่ย ไหลออกมา ตรงนี้ก็จะดันเหมือนกันค่ะ จะให้น้ำออกมาให้ได้ แต่ไม่ได้ เพราะว่าทะเลเป็นไงคะ มันแพ้ทะเลอากาศข้างนอกเนี่ยมันเยอะมากนะคะ มันก็เลยดัน
มันเลยดันไม่ให้น้ำ
ดันไม่ให้น้ำเนี่ย
ค่ะ
ไหลออกมานะคะ ตอนนี้เด็กๆจะตื่นเต้นนะคะ เด็กๆจะตื่นเต้นเพราะว่าทีนี้คุณครูเนี่ยสามารถที่จะให้เด็กเนี่ยทดลองได้ทุกคนนะคะ เรื่องนี้เพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยในการทำเนี่ย อ่าได้ค่ะตอนนี้
เอาตอนนี้เอาลงได้นะคะ
อุปกรณ์ อ่าลงนะคะลงนะ อ่าในขั้นตอนนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยทำได้ทุกคนเลย แต่ว่าคุณครูต้องมีพี่เลี้ยงนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าน้ำจะหกเลอะเทอะไปหมดเลย
เอาอีกอย่างหนึ่งก็คือกักน้ำ
นะคะ อ่าอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวให้คุณครู พี่หนุ่ยทำต่อนะคะ ฝากต่อก็ได้ค่ะ
คือกักน้ำแล้วก็หลายๆคนมาแข่งกันให้เด็กมันตื่นเต้นขึ้นนะคะก็คือใช้ใช้หลอดนะคะเอาแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำนะคะเอาจุ่มลงไปแล้วก็กดที่ปากหลอดนะคะ
อ่า
แล้วก็มาใส่อีกแก้วหนึ่งนะคะอันนี้ทำหลายๆคนก็ได้นะคะเด็กๆได้ ได้แข่งกันแล้วก็สนุกด้วยนะคะ
ทำยังไงพี่หนุ่ยทำยังไง
ค่ะจุ่มลงค่ะ
อ่าแล้วก็แข่งกันว่าใครดูดน้ำมาได้เท่าไหร่ใช่ไหม
อ่า ค่ะคนละแก้วก็ได้ค่ะ
อ่า คนละแก้วนะคะอ่า
ค่ะ
หนึ่งสอง
เอาเริ่ม
เริ่ม ใคร อ่าเมื่อไหร่ที่เด็กๆไม่สามไม่ไม่ไม่ปิดตรงนี้นะคะ น้ำจะไหลไหมน้ำจะเข้ามาในหลอดได้ไหมคะน้ำจะไหลไม่ได้ทีนี้ในในหลอดนี้มีอะไรอยู่ มีอากาศอยู่ในเมื่อเราที่เราดันอย่างเงี้ยค่ะปิดนะคะ
อ่า
อ่าตอนนี้มันจะดูดขึ้นมานะคะอันนี้เป็นเกมการ ให้เด็กๆได้เล่นเพื่อฝึกสมาธินะคะตอนนี้นะคะเราเริ่มได้เราสอนเกี่ยวกับความดันอากาศนะคะ อ่าตอนนี้พี่พี่หนุ่ยมีอะไรต่อไหมคะ อ่าตอนนี้นะคะการทดลองนี้นะคะการทดลองนี้ เกี่ยวกับความดันอากาศนะคะซึ่งเป็นการทดลองที่หาวัสดุได้ง่ายนะคะ คุณครูสามารถทำแล้วก็เด็กได้เล่นได้ทุกคนนะคะ เด็กๆจะมีความคิดรอบยอดความคิดของเขาก็ว่าอากาศเนี่ยมีแรงดัน มีแรงดันไปไหนเราไม่สามารถที่จะจับอากาศได้แต่อากาศมีแรงดันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหน่วยนี้นะคะคุณครู สามารถที่จะทำแล้วก็ให้เด็กๆได้ทดลองนะคะซึ่ง ต่อไปนะคะ คุณครูสามารถที่จะทำแล้วก็ให้เด็กๆให้คุณครูเนี่ยเก็บภาพนะคะเก็บภาพการทดลองของเด็กๆไว้เพื่อเราจะได้รายงานใน ยี่สิบ กิจกรรมนะคะที่เราจะต้องทำส่งสพทหรือส่งเขตนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูเนี่ยสามารถที่จะทำตามขั้นตอนนี้นะคะถ่ายรูปถ่ายรูปกิจกรรมที่
ให้เด็กๆว่า
ให้เด็กๆนะคะเสร็จแล้วเมื่อเราทำเสร็จแล้วการทดลองเสร็จแล้วนะคะคุณครูให้เด็กๆเนี่ย วาดภาพการขั้นตอนการทำของเราทั้งหมดเลยนะคะแล้วคุณครูก็ ให้เด็กออกมาเล่าความคิดรอบยอดของเขาว่าวันนี้คุณครูเนี่ยสอนเด็กๆเรื่องอะไร ให้เด็กทำอะไรบ้างนะคะ ให้ออกมาเล่าหรือบางคนที่เขาอาจจะเขียนได้นะคะ ก็ให้เขียนนะคะ แล้วก็เก็บไว้เป็นผลงานของเขา แล้วก็คุณครูก็จะเก็บมาเป็นผลงานของห้องเรียนของเราได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้กิจกรรมกักน้ำไว้ได้
ค่ะ
ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ซึ่งต่อไปเดี๋ยวเราจะพบกับกิจกรรมต่อไป วันนี้ พี่เพนกับพี่หนุ่ยก็
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ